ไทยลาวร่วมใจทำบุญตักบาตรเนื่องในสัปดาห์วิสาขบูชาสานสัมพันธ์อาเซียนในมิติพระพุทธศาสนา นายพงศักดิ์ปรีชาวิทย์ผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬนำพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดบึงกาฬพ่อค้าประชาชนที่อาศัยในจังหวัดบึงกาฬกว่า 1,000 คนร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณรพร้อมจัดกิจกรรมเข้าวัดถือศีล 5 ลดอบายมุขวิสาขะพุทธบูชาและฟังธรรมเทศนาที่วัดป่าโชติรสธรรมากร อำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬเพื่อจะลงสังคมไทยให้มีสังคมที่ดีคุณธรรมจริยธรรมอย่างยั่งยืนเกิดความสงบร่มเย็นทั้งต่อตนเองและต่อสังคมเนื่องในวันวิสาขบูชาและอัฐมีบูชาสานสัมพันธ์อาเซียนในมิติพระพุทธศาสนาระหว่างจังหวัดบึงกาฬและแขวงบริคำไซสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ในวันวิสาขบูชานี้ถือว่าเป็นวันสำคัญของชาวพุทธทั่วโลกรวมตัวกันเพื่อจัดพิธีบุญใหญ่หรือกิจกรรมต่างๆ บำเพ็ญกุศลรำลึกถึงพระพุทธเจ้าเช่นทำบุญตักบาตรถือศีลฟังธรรมปล่อยนกปล่อยปลานิยมเวียนเทียนรอบอุโบสถในตอนค่ำเพื่อเป็นการถวายพุทธบูชาอีกด้วย และในวันนี้ได้มีเหตุการณ์สำคัญเกี่ยวกับพระพุทธเจ้า3ประการคือวันคล้ายวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพานในวันเดียวกันของพระพุทธเจ้า
สามารถวัดเพิ่มได้นะครับ มี ท่านใดที่จะประสงค์จะทำบุญศาสนิกชนนะครับได้มาร่วมพิธีกันนะครับซึ่งวันนี้ก็โชคดีนะครับฝนก็ได้โปรยปลายลงมาให้พี่น้องได้ คลายความร้อนนะครับในตอนเย็นพร้อมกันนะครับเรียนเชิญพี่น้องได้